Ford Everest นะครับ ติดแร็คจักรยานท้ายรถเป็น thule easyfold นะครับ ตัวนี้อย่างแรกติดเป็นชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ก่อนพอติดชุดลากเรียบร้อยแล้วค่อยเอา แร็คจักรยานล็อกที่หัวบอลของตะขอลากอีกทีนะครับ ตัวนี้มีไฟติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟหรี่ไฟผ่าหมากติดหมดนะครับ มีสายสแตปประคองล้อนะครับ มีกุญแจล็อกกันจักรยานหายมีกุญแจล็อกกันแร็คหายนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ มีไฟพร้อมนะครับ สามารถพับเอนได้เปิดฝากระโปรงท้ายได้ไม่ต้องเอาจักรยานออกนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ พร้อมตัวแร็คจักรยาน thule easyfold นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณนะครับ